อืมมาถึงหน้าร้านพี่เอกแล้วนะครับ สวัสดีครับ
มาเร็ว
วันนี้มาไวพี่ ขนาดมาไวยังไม่ทันเลย ไซส์ใหญ่เท่าไหร่เนี่ยพี่
ไม่มีแล้วเอานี่เหลือไซส์เล็ก
อ๋ออันนี้เข้าแล้ว
ไม่ไม่ไม่เอาได้แต่ไม่ค่อยไม่ค่อย
ไม่ค่อยสวย มีเจ็ดสิบหนึ่งร้อยแล้วอันนี้เท่าไหร่พี่
ร้อยหนึ่งกัน
ร้อยหนึ่งเหมือนกันอ๋อในตู้เหรอพี่ ในตู้ร้อยห้าสิบอ๋อตัวนี้หัวเป็นลูกเลย ปลาน่าจะประมาณสามนิ้วโดยประมาณนะครับชุดในตู้
ดูหนังเยอะซีรีส์เยอะ
พอดูได้อยู่นะครับพอสวยงามตัวนี้กำลังลอกนะ พื้นแดงด้วย ส่วนอันนี้ตัวละร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจับตัวละร้อยให้ชมนะ เร็วเร็วโอ้ ออกเป็นปลามุกนะฮะ มุกเดินเส้นหัวด้วย ปลาน่าจะประมาณเกือบสามนิ้วนะฮะโดยประมาณนะ อีกตัวหนึ่งมุกเคลือบ ตัวละร้อยเช่นกัน ด้านนี้ก็ร้อยนะ อันนี้มุกคล้ายๆลูกเอฟเลย ตัวละร้อยเหมือนกันนะครับมุกสวยด้วย เฮ้ยเนื้อ two-tone นี่ ลูกเอฟไหมครับพี่เอก มันเป็นลูกเอฟเนาะเนื้อ two-tone เออ หนึ่งร้อยบาทเลี้ยงเล่นสวยงามนะ เนื้อ two-tone ด้วย มุกขึ้นหัว อันนี้หน้าปั้น อันนี้เคลือบหน่อยๆ เฮ้ยอันนี้มุกลอย ตัวเดิมไหมเนี่ย <laughs> ต่อมาด้านนี้ มีปลาอยู่นะสวัสดีครับพี่ พอมีปลาอยู่นะครับแต่วันนี้ลูกลูกค้าเลือกอยู่นะ งั้นเดี๋ยวเรามาชมด้านนี้รอก่อน วันนี้ราคาเบานะเริ่มต้นหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทตาเหลือง ลูกเอฟเนาะอย่างนี้ ส่วนตัวนี้สองร้อยบาทมุกดีเลยนะครับมุกสวยเลย ร้อยห้าสิบ มีไหมไทยด้านหลังตาขาว สองร้อย ปลามีพุงนิดนึงนะครับ ส่วนตัวเล็กด้านหลังนี้ก็หัว โอ้หัวยุบแต่หัวใหญ่นะ โอ้โหวันนี้พี่เขาลงปลาใหญ่ห้าร้อยห้าสิบบาท อืม ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ พอดีพี่เขาขายของอยู่เนาะ มีกำฟาอยู่นะครับ ร้านพี่เปิ้ลเดี๋ยวพี่เปิ้ลจะรวมให้ให้ดูเลยพี่เปิ้ลว่าจะให้มันพองให้ดู <laughs> แล้วเรามาดูด้านหน้าก่อนนะครับ ตัวเนี้ยพันห้านะพี่เปิ้ลเปิดไว้หน้าร้านนะครับ แต่พี่เปิ้ลบอกว่ามัน drop นะปลามาแล้ว drop เดี๋ยวรอฟื้นตัวสักนิด แต่ดูตรงนี้ก็โอเคแล้วนะ เป็นมุก อ่ายังไม่ถึงกับเดินเส้นนะครับ เป็นมุกเกล็ดข้าวโพดนะ แต่ทั้งตัวเลยอะ ตาขาว ตาเหลืองสิออกเหลืองๆฮะ ตาออกเหลืองๆนะครับ ใช้ได้อยู่ตัวนี้ รอคืนฟอร์มน่าจะสวยกว่านี้เยอะเลยแหละ พี่เปิ้ลเปิดไว้พันห้านะเผื่อท่านใดสนใจนะครับ
มุกมันเข้าแก้มเข้าปากหมดเลยเห็นไหมเหลือตรงหน้าอย่างเดียว
ใช่ใช่มุกดีเลยแหละ
ที่สภาพตอนพื้นเดิมมันหัวมันพุ่งไปอย่างนี้
ทรง ทรงก็สวยด้วย
ใช่
ส่วนด้านล่างพี่เปิ้ลขายหมดแล้วเหรอฮะ
นี่นี่มานี่ให้ให้ลูกค้า
อ๋อเอาไปรวมให้ดูอ๋อ
เลือก ว่าชอบตัวไหน
ตัวเท่าไหร่พี่ โอ้ เออสวยแฮะพองสวยเลย
ครับ สวยนะครับดูดูเวลามันตีเครื่องใส่
เอฟ สอง เหรอครับ
ครับผม
มุกแดงครบเลย พี่เปิ้ลเปิดตัวอะไร
สองร้อยพอ
สองร้อยพอ ตัวนี้สวยแล้ว ตัวหนึ่งตาเหลือง
ครับ
ตัวนี้ก็ต้องไปเลี้ยงลุ้นเอาอีกสักนิดนะครับ เฮ้ย โอ้ยพี่มันนำกัน
ไม่เป็นไรครับเราต้องการให้มันพองใส่กันนะ
อ๋อ ต้องการให้มันพองใส่กัน
ใช่เพราะกำฟาเราจะดูเครื่องไงฮะเวลาเครื่องมันใหญ่เวลามันจะขบกัน
อืมอืม ตัวตัวนี้เครื่องใหญ่ มาร์กมุกเครื่องใหญ่เนื้อ two-tone ด้วย
ใช่อย่างนั้นละสวย พอพอมันพอพอมันแยกออกไปเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยแต่ถ้ามันรวมกันเลยมันจะพองใส่กันมันจะสวย
อืม
คือต้องหาคู่วิ่งคู่ไล่ให้มันคู่เหมาะสมกันนะ
อืม แล้วก็พี่เปิ้ลมีปลาเอามาฟอร์มเองนะครับ ตัวละสามร้อยมีมีความเด่นขึ้นมาแล้ว กี่นิ้วได้พี่ชุดนี้
ประมาณ
สองครึ่ง
สองนิ้วสองนิ้วสองนิ้วแล้วมั้งสองนิ้ว
สองนิ้วเนาะสองนิ้วกว่า
ครับ
ผมพาไปชม <laughs> บนไดพี่เปิ้ลก็ขาขามันแหกออกอะ่ะ
ครับอาจจะงอกแงกหน่อย
<laughs> มันงอกแงกหน่อย เอาเข้ามาออกมาเร็วออกมาเร็วขอชมหน่อย ตัวนี้เหมือนกำลังขึ้นเลยนะครับ ตาเหลืองส้ม มุกนะฮะเป็นกัมฟามุก ใช้ได้ใช้ได้ พี่เปิ้ลเปิดสามร้อยเองนี่ เนี่ยตอนตอนเอามาแรกๆพี่เปิ้ลบอกเป็นอย่างนี้นะ ตัวเนี้ยขึ้นก่อนเขาแล้วที่ผมถ่ายให้ชม หมดแล้วนะฮะพี่เปิ้ลขายไปเกลี้ยงเลย
ขายเกลี้ยงเลยครับ
<laughs> โอเคนะครับ
พันห้า
นี่นี่มีลูกค้าสนใจแล้ว ชาวต่างชาติสนใจนะครับ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะปลาหมอสีตลาดจตุจักรสวัสดีครับเนี่ยลูกค้าต่างชาติยังสนใจเลยตัวนี้